โอเคผมก็สวัสดีครับผมเจอผมตอนช่วงเย็นๆแบบนี้อีกครั้งนะครับ วันศุกร์ ที่ ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ก็มา เป็นงานด่วนนะครับ ลูกค้าบอกว่าจะปล่อยรถพรุ่งนี้นะผมก็วิ่งเข้ามาติดตั้งให้นะ อยู่ที่กัลปพฤกษ์นะครับ นี่นะผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเป็น Isuzu Mu-x นะ ตัว Active นะ ตัวเริ่มต้นนะ งานเปลี่ยนกระจกมองข้างนี่ก็มาบริการให้ถึงที่นะครับ ลูกค้าไอเซลบอกว่าจะปล่อยรถพรุ่งนี้นะครับผม ก็วิ่งมาจัดการให้นะ อยู่ที่โชว์รูม Isuzu กัลปพฤกษ์นะครับ กทมเนี่ยนี่ก็ ใส่พับออโต้ออโต้ออโต้อะไรให้เรียบร้อยเลยนะ ก็จะรีวิวให้ชมนะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถ ก็ช่วยเตือนเรานะว่ารถล็อกอยู่หรือเปล่านะครับ <coughs> กระจกนะผมเป็นกระจกแท้มือสองนะครับ นี่ดูงานนะครับ นี่ทำสีใหม่ทุกชิ้นนะครับ ใช้มือพับได้นะ ตัวมอเตอร์ประกันให้เลย สามปีนะฮะนี่ ตัวนี้ก็ทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเค ไม่ต้องกลัวนะครับ ระบบไฟฟ้าก็ทำงานของมันปกตินะ มั่นใจได้นะครับข้างขวานี่ก็เหมือนกันนะครับ ดูงานก่อนนะ ขวาบนก็ทำสีนะครับ สีขาวมุกเบอร์สีตรงแน่นอนนะครับ นี่ครับผมใช้มือได้นะ นี่ มั่นใจได้ ขั้นตอนการติดตั้งนะผมก็มีผ้าคลุมเบาะอะไรให้เรียบร้อยนะครับ รถใหม่ก็ใส่ใจนิดนึงนะครับ อืมระบบไฟก็ปกตินะ ไม่ฟ้องไม่โชว์นะครับ สวิตช์กับผมสวิตช์กับกรอบก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้เลยนะ นี่เป็นสวิตช์ เดิมกรอบเดิมนะครับ เปลี่ยนออกนะ เป็นสวิตช์แท้แน่นอนนะครับ มีไฟด้วยนะครับผมเวลาเปิดไฟ นี่ปิดไฟแล้วนะครับ เปิดไฟ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดพับเข้ามานะข้างขวานี่ เดี๋ยวมันก็วิ่งหาตำแหน่งของมันเองนะครับ ไฟเลี้ยวหน่อย ไฟเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้าย โอเคนะครับผม ปรับเลนกระจกนะ ก็ทำงานปกตินะครับ ข้างขวาหน่อย โอเค นี่ สวิตช์ก็เป็นกรอบสวิตช์ก็ เบิกศูนย์มาแน่นอนครับนี่ดูกล่องที่ใส่ part มานะครับนี่เบอร์ part ชัดเจนนะครับเป็นอะไรแท้แน่นอนนะครับ โอเคครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ล็อกรถนะกระจกพับเก็บนะครับก็ มั่นใจได้เลยว่ารถเราล็อกแน่นอนนะช่วยเตือนเราด้วยนะเผื่อใครขี้ลืมนะเวลาไปเที่ยวห้างอะไรอย่างนี้ เอ๊ะล็อกรถหรือเปล่านะครับก็ติดตั้งมาประตูนะครับช่วยได้นะเชื่อผม นะครับ นี่ครับผมสนใจก็ติดต่อได้นะครับช่างกอบวิ่งมาบริการนอกสถานที่เองนะครับผมโอเคนี่นะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ